สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆห้องน้อยหน่าที่น่ารักทุกคนเลยนะคะในสัปดาห์นี้เรามาเจอกันในภาคเรียนที่2แล้วนะคะเด็กๆในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัมผัสรับรู้ค่ะเด็กๆสัมผัสรับรู้มีอะไรบ้าง เด็กๆอยากรู้ใช่ไหมคะแล้วก็เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีประจำวันและเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องรูปทรงต่างๆค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆมาฟังพร้อมกันกับคุณครูฝนได้เลยค่ะเรื่องสีประจำวันของเรานั่นเอง1สัปดาห์มี7วันใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูฝนจะถามเด็กๆก่อนเลยว่าวันอาทิตย์สีอะไรคะ วันอาทิตย์สีแดงนั่นเองเด็กๆพูดตามคุณครูฝนด้วยนะวันจันทร์สีอะไรที่คุณครูฝนใส่เสื้ออยู่เนี่ย วันจันทร์สีเหลืองค่ะวันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียววันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะเด็กๆเห็นไหมคะสีของเราครบ7วันแล้วเด็กๆอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆค่ะเป็นเรื่องรูปทรงต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงอีกนะมีรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะหรือตามรูปที่คุณครูฝนโชว์เลยนะคะต่อมาค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองรูปสี่เหลี่ยมมีทั้งสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะต่อมาเป็นรูปวงรีแบบนี้เลยแบบนี้นะคะตามรูปที่คุณครูฝนโชว์เลยค่ะต่อมาเป็นรูปวงกลม กลมๆแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะคือรูปทรงต่างๆค่ะเด็กๆคะเด็กๆดูซิว่ามีอะไรนะที่อยู่ในบ้านแล้วเหมือนรูปทรงที่คุณครูฝนได้พูดมาเด็กๆลองดูซิว่าในบ้านตัวของตัวเองมีอะไรที่เหมือนรูปทรงบ้างนะคะที่ครูฝนกล่าวมานั่นเอง ต่อมาค่ะเป็นเรื่องสัมผัสรับรู้มีอะไรบ้างสัมผัสรับรู้อ้าวถามหน่อยตาของเรามีไว้อะไรคะ โอ้โหใช่ค่ะตาของเรามีไว้ดูนั่นเองต่อมาเป็นจมูกจมูกของเรามีไว้ดมกลิ่นและหายใจนั่นเองดมกลิ่นเช่นอุ๊ย อุ๊ยกลิ่นเหม็นอุ๊ยกลิ่นหอมนั่นเองค่ะต่อมาค่ะลิ้นของเรา คือเอาไว้รับรสนั่นเอง เช่นรสหวานรสเปรี้ยวรสเค็มค่ะ เด็กๆคะต่อมาเป็นหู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 มีไว้อะไรคะเวลาคุณพ่อกับคุณแม่เรียก หูมีไว้ฟังนั่นเองค่ะแล้วนี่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 อีกอย่าง นิ้วมือของเรามีไว้หยิบจับสิ่งของนั่นเองเราอยากได้อะไรเราก็ต้องหยิบจับใช่ไหมคะนี่คือ เรื่องสัมผัสรับรู้นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะแล้วก็ครูฝนขอฝากนะคะใกล้ถึงฤดูหนาวแล้วฝากเด็กๆรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะสำหรับวันนี้ครูฝนบ๊ายบายแล้วนะบ๊ายบายค่ะ